สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พ้อกับใหม่ศรีอีกแล้วเนาะค่ะ ใหม่ศรีชีวิตง่ายๆในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ใหม่ศรีสิพาเบิ่งอีหยังจ้าพี่น้องจ๋า มาเบิ่งเลย นี่จ้าพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีได้อันนี้มาเนาะค่ะเนาะ นี่ น้ำจิ้มสุกี้ค่ะพี่น้องจ๋า น้ำจิ้มสุกี้ตราพันท้ายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใหม่ศรีได้นี่มาค่ะพี่น้องจ๋า ได้รสหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ได้รสหนึ่ง ได้น้ำจิ้มสุกี้ค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ได้นี่ค่ะพี่น้องคะ ชะอม หรือว่าผักขานั่นเองเนาะค่ะเนาะ ใหม่ศรีได้มาสามถุงจ้ะพี่น้องจ๋า ได้ชะอมสามถุงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ได้ชะพลูค่ะพี่น้องจ๋า มาสองห่อ ใบผักอีเลิศค่ะ ผักอีเลิศ ผักอีเลิศเนาะค่ะเนาะ ได้ผักอีเลิศมาสองห่อค่ะพี่น้องจ๋า ได้ผักอีเลิศมาสองห่อเสร็จแล้ว ก็ได้นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ผักแพรวเนาะค่ะเนาะ ผักแพรวสองห่อค่ะพี่น้องจ๋า ผักแพรวสองห่อ แล้วก็ต้นหอมบ้านเราค่ะพี่น้องจ๋า ต้นหอมเนาะค่ะเนาะ ต้นหอมสองห่อ แล้วก็โหระพาค่ะพี่น้องจ๋า ใบโหระพาหนึ่งห่อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อะไรอีก เดี๋ยวถุงมา ได้มะระจ้ะพี่น้องจ๋า มะระขี้นกเนาะค่ะเนาะ มะระขี้นกได้มาสี่ห้าลูกค่ะพี่น้องจ๋า ได้มะระขี้นกมาสี่ห้าลูก แล้วก็ได้นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ได้ต้นหอมเนาะค่ะเนาะ ผักชี ได้ผักชีค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าเป็นผักชีของร้านแขกนะคะ ผักชีของร้านแขกค่ะพี่น้องจ๋า มันมีแต่ใบแต่ก้านมาแบบนี้จ้ะพี่น้องจ๋า ทั้งหมดนี้ มีผักชี 2 กำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็โหระพาหนึ่งห่อ ต้นหอมหนึ่งห่อ มะระขี้นกห้าลูก หกลูก ไอ ผักแพรวสองห่อ แล้วก็ ชะอมสามห่อแล้วก็ ใบชะพลูผักอีเลิศค่ะพี่น้องจ๋าสองห่อเนาะค่ะเนาะแล้วก็ได้ซอสสุกี้ เนาะค่ะเนาะได้สุกี้มาหนึ่งขวดแล้วก็ รสหนึ่งห่อค่ะพี่น้องจ๋า ทั้งหมดนี้ ราคา อยู่ที่370โครนจ้ะพี่น้องจ๋า370โครนก็ประมาณ1220บาทค่ะพี่น้องจ๋าทั้ง ผักทั้งหมดนี้เนาะค่ะเนาะ1220บาทค่ะพี่น้องจ๋า ตีเป็นเงินไทย1220บาทนี่ขนาดค่าเงิน ไม่แพงนะคะพี่น้องจ๋าตอนนี้ค่าเงินอยู่ที่ 3.3 บาทต่อ1โคนเนาะค่ะเนาะ 3.3 บาทต่อ1คนแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อน5บาทค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้มันจะอยู่ที่ ราคาแพงมากมากเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตอนนี้ค่าเงิน แลกได้ถูกมากค่ะพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋าใหม่ศรีไปได้ผักไทยมาเนาะค่ะวันนี้เนาะค่ะเนาะอันใหม่ศรีได้ผักเนามาใหม่ศรีสิแกง บอนหวานค่ะพี่น้องจ๋าใหม่ศรีจะแกงบอนหวานวันเสาร์วันศุกร์เนาะค่ะเนาะคืนวันพรุ่งนี้ใหม่ศรีจะแกงบอนหวานค่ะพี่น้องจ๋าใหม่ศรีตากแห้งมาครั้งแรกในชีวิตนะคะไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงรอติดตามเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมื้ออื่นใหม่ศรีสิแกงบอนหวานตากแห้งสู่กินค่ะ <laughs> ใหม่ศรีไปได้ผักไทยมาแล้วเอามาใส่แกงบอนเนาะค่ะเนาะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องจ๋าใหม่ศรีพาเบิงว่าผักไทยที่ประเทศนอร์เวย์1220 บาทได้อะไรมั่งเนาะค่ะเนาะโอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ค่ะพี่น้องจ๋าถ้ามักถ้าชอบจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีด้วยเด้อจ้าพี่น้องจ๋าไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ